จากที่วางตุ้มไปเรียบร้อยปุ๊บเรากด SP มันก็จะสแกนตุ้มตรงนั้นน่ะว่าเท่าไหร่ที่ใส่ไปรอแป๊บหนึ่ง แล้วใส่ไป100แล้วก็เซตหน้าจอให้มันเป็น100ตรงตุ้มเลยเนี่ย100ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น0ไป ปุ๊บเรากด SP ให้มันจำแล้วขึ้น S2 เนี่ยเราไม่ใช้เรากด0ออกไปเลยมันจะโชว์100เอาเทียลูกเอาเลยเอาสองลูกระวังสองน้ำนะเอาสองลูกครับสองลูก แล้วเหลือ80
เป๊ะเลย
อีกลูกสองลูกเลยสองลูกเลย
เอาคนละฝั่งไหม
ไม่เป็นไรฝั่งไหนก็ได้
ฝั่งเดียวกันก็ได้ อ่า
ไม่มีสักโลเลยนะ40เยอะเลย
40
โอเค30โล
30
20
20
0กิโลโอเคจบ ง่าย